สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ต่อเชื้อนิด Channel นะครับทุกคน ก็วันนี้นะฮะผมพาทุกคน นั่งรถดำเล่นนะครับ เราจะไปที่บ่อดินกันนะฮะวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับเสี่ยเฟสนะครับ เสี่ยเฟสดัมซิ่งนะฮะแห่งบ้านคำเจริญตำบลม่วงไข่ อำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะครับเนี่ยเสี่ยเฟสครับเสี่ยเฟสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ เรากำลังเดินทางไปหน้างานนะครับ ไปไม่ใช่ไป
ไปบอก
ไปบ่อดินครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu Deca ฟอร์เบลนะฮะ รุ่น เครื่องอะไรนะเฟส
ผมพี่พี่
6HE 6HE นะครับเครื่อง
ผมพี่ 195พี่
195
ครับ
195 เป็น อะไรนะปั๊มสายเนาะ
ปั๊มสาย ครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทาง ขึ้นไปที่บ่อดินนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ช่วงเย็นๆแล้วนะครับบ่าย 3 โมง เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะฮะ
อันนี้เขาวิ่งไปลงที่บ้าน ทำเย็น
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็วิ่งมาใกล้ถึงบ่อดินแล้วนะ วิ่งทางลูกรังแล้วครับ ตอนนี้เมื่อกี้วิ่งอยู่ทางถนนลาดยางนะฮะ นู่นครับมองเห็นบ่อดินอยู่ไกลๆนู่นครับที่ขุดนะ เห็นแต่รถดำวิ่งอยู่นู่น คันหนึ่ง
สองคัน
แมคโครเป็น แมคโครซานี่นะครับเป็นแมคโครซานี่รุ่นอะไรวะ
135
135มั้งสงสัยจะเป็น135 ครับ
น่าจะอะไร 120จำได้เหมือนกัน โอ้ตายกู
เอา
เอา รถไฟโคถ้าติดอยู่ตรงนี้นี่ถ้า5 โมงเย็นนึงมันจะไม่น่าจะมาช่วยหรอก
ป่าจะเดินมาถึง
ไม่ใช่แล้วเขาเสียเวลาตักเขา จะมาช่วยอยู่แล้วน่าจะ5 โมงเย็นเลย
มาใกล้ถึงแมคโครแล้วครับทุกคนตอนนี้กำลังตักใส่ อีซูซุนะครับอีซูเด็กก้า เต็มแล้วครับเต็มกล่องแล้วคันนั้นเดี๋ยวเขากำลังจะออกมา แล้วเราก็จะเข้าไปเสียบแทนนะครับทุกคน
จะเขาเสียบ
แมคโครนะฮะซานี่ SY 135C นะครับตัวนี้
แล้วแต่งอย่างเงี้ย
ผู้ใดนอกเคยขับคันนี้เนี่ย
ไอ้อะไรนะไอ้อ้วนนะไอ้อะไรวะไอ้ฟิล์ม
ไม่
บ้านน้องยาบ้องนั่นแหละ
ก่อนหน้านั้นเสียเบียร์ดัมซิ่งครับคันนี้ ตอนนี้เรากำลัง ไปใส่ดินนะครับ
เรากำลังไขเสียบตะไคร้แง่ เรากำลังแง่เข้าไป
เนี่ยครับทุกคนรถเสี่ยเฟสดัมซิ่งนะฮะ ที่เรานั่งมากันเมื่อกี้นะครับตอนนี้แมคโครกำลังเกลี่ยดินอยู่นะครับ ว้าว ฝุ่นตลบเลยครับทุกคน โอ้ยไงกุ๊บเมา <laughs> เมื่อกี้ถอยแล้วมัน เนี่ยมันตะกุยทรายนะครับ ดินทรายขาวครับ ลอกทุ่งนาครับตอนนี้ลอกหน้าดินนะฮะ อุ้ยฝุ่นตลบเลยทุกคน ว้าว โอ้เดี๋ยว ผมต้องมายืนอยู่ฝั่งนี้แล้วทุกคน ฝุ่นตลบเลยครับอยู่ฝั่งนั้น ประมาณ6ตักนะครับใส่ประมาณ6ตัก ถ่ายฝั่งนี้ถ่ายย้อนแสงครับทุกคน เพราะว่าผมไปยืนฝั่งนู้นไม่ได้เลยฮะฝุ่นตลบเลยครับ ใกล้เต็มกล่องแล้วนะฮะ เต็มแล้วครับทุกคนออกเดินทาง เสี่ยเฟสดัมซิ่งนะครับออกไปแบบ นิ่มๆเลยนะฮะแรงเหลือๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้า ซานี่ นะครับ เป็นงานลอก หน้าดินลอกนานะครับ ทำแปลงนานะทุกคน ซานี่ SY 135ตัก เตรียมรอนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ใส่ดินออกมาเต็มกล่องแล้วนะทุกคนตอนนี้กำลังวิ่งออกจาก บ่อดินนะครับ แล้วก็จะขึ้นทาง โอ้มาสองคันเลยเสี่ยเฟสนู่น <laughs> สองคันวิ่งไล่ตูดกันมาเลยนู่นน่ะสองคันไอ้สีเขียวนำหน้ารถใครวะ
รถรถดีซ้ายเลยฮะแต่ว่าเมียขับเนี่ย
แล้ว อ๋อ
หน้าไปถ่ายอยู่
โอ้
เมียเนี่ยเมีย ลูกที่แก่เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้ต้องหลบกันแล้วนะครับ เพราะว่าเขามาด้วยกันสองคัน นี่
ผู้หญิงไงครับ
โชคประกายโอ้สาวบ่สาวผู้สาวขับบ่
ไม่สาวเด้ ว่าได้ลูกแล้วไงได้ลูกได้ผัวไง
อ๋ออ๋อไอ
ผัวเขาขับไม่คุยแล้วไง
ลูกของไอ
นี่
พ่อโล
เขาเรียกว่าอะไรลูกไพ่ สมลูกสะใภ้นะ
เอออ๋ออ๋อ เออ อ๋อนี่อีกคันหนึ่งแอบอยู่นู่นนะทุกคนนู่นนู่นนู่น นี่อีกคันหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้นะครับเขาแอบมองเราอยู่นะทุกคน
เขาซ้อมอยู่
อันนี้ อะไรฮีโน่แรงเจอร์แรงเจอร์ เดี๋ยวเราก็จะไป เอาดินไปเทที่หน้างานนะครับวันนี้ตอนนี้ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักรถแมคโครก็จะเลิกงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งอยู่ถนนทางลาดยางของหมู่บ้านนะครับเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับบ้านคำน้ำเย็นกับบ้าน หนองยะป้องนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าหมู่บ้านนะฮะหนองยะป้อง ตอนนี้เราก็วิ่งเข้าหมู่บ้านหนองยะป้องแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านสร้างขุยนะทุกคน ซ้ายว่างขวาว่างตีหัวออกไปเลย รถบรรทุกนะครับต้อง ตีใช้ระยะในการตีวงเลี้ยวนะครับทุกคน ไปยาวไปยาวไปตอนนี้เรา กำลังมุ่งหน้าเข้าไปบ้านสร้างขุยนะครับ ออกจากหนองยาป้องวิ่งเข้าสร้างขุยเสร็จแล้วก็จะเลี้ยว เฮ้ยเราวิ่งถนนใหญ่ปะ
ถนนใหญ่
เออใช่ เราก็จะออกถนนใหญ่
ลูกหนัก ลูกหนักขับยาก
แล้วก็ ไปที่หน้างานระยะทางไม่ไกลนะครับประมาณสัก2 กิโลเมตร
ไม่ใช่หรอก
<laughs> ได้มั้ย
ประมาณ5-6 โลนี่แหละ
ไม
2 กิโลมัน่ก็วานหมูเลย วิ่งไม่จอดเลย
จากอ๋อจากบ่อดินลงมาจากบ่อดินไปถึงหน้าที่เท
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่จากนี่ถึงที่ดีเนี่ยถ้าจากนี่ที่ดีประมาณ2 โลนี่แหละ
ใช่จากตรงนี้
เออ ถ้าจากบ่อมันก็ไม่ใช่แล้วพี่ ด้วยแล้วเนี่ยผมเนี่ย
ก็ระยะทางจากบ่อดินนะครับไปถึงที่เทก็สัก6 กิโลเมตรเนาะ
ครับ
ใช่ประมาณนี้เนาะ
2 กิโล
ถนนหมู่บ้านนะครับทางแคบ ก็ต้องวิ่ง ระวังรถสวน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าบ้านสร้างหุยนะครับแล้วเราจะเลี้ยวขวา แล้วก็วิ่งลงไปถนนใหญ่นะฮะ
บางตัวหมาตัวใหญ่ๆไม่เห่าเลย ปัญญาอ่อนไปทางนั้น
ตอนนี้เรากำลังวิ่งผ่ากลางหมู่บ้านนะครับสร้างคุยนะฮะบ้านสร้างคุย เราค่อยๆย่องไปนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าคนจะ
จะเลี้ยวมองแล้ว
เริ่ม
<laughs> จะเลี้ยวมองเราแล้ว
<laughs> เด็กน้อยก็เยอะ น้องหมาก็เยอะนะฮะทุกคนก็ต้องระวังกัน เรารถใหญ่วิ่งในหมู่บ้านค่อยๆค่อยๆย่องเอา ตอนนี้เรากำลังวิ่งออกไปถนนใหญ่นะครับทุกคน
เท่าแก่เท่าแก่เกษียณ แกเป็นราชการเกษียณไม่มีอะไรทำแกก็เลยซื้อแมคโครมา แล้วคันไม่ใหญ่คันเล็กๆเออแมคโครน้อย60
แมคโครน้อย
60หรือ50ไว้ตักของแกอยู่
ตอนนี้เราก็เข้า
ซีเว่นนะโอ้ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้เข้าเซเว่นเว้ย
ไม่เข้าไม่เข้าผ่าน
ปตทนะครับปั๊มปตทบ้านสร้างคุยนะทุกคน ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ
เลือกได้ เลือกรถไถ
โอ้รถจอดเยอะเลย
มาเอาสักคัน
รถขาย
เอาสักคันนี้ เลือกเอาเลยจะคันไหน
1 กิโลเมตรประมาณนี้ แต่เราวิ่งลงมาจากบ่อดินนู่นก็6 กิโลเมตรแล้วครับ
ไม่ไกลนะไม่ไกลไม่ไกลเลย
เจ้านาย
มีเจ้านาย
สวัสดีครับเจ้านาย
ไม่มีเห็นรถไถเลย เอ๊ะไม่บอกว่าแกไถแกไม่ได้ไถไม่มีรถไถ
ออกทางขนานชิดซ้ายอีก นั่นเด้แมคโครน้อยนะ
ไม่ใช่คันนี้ แบบนี้แหละแต่ไม่ใช่คันนี้ ใหม่ๆเลย
ตอนนี้เรากำลัง จะเลี้ยวซ้ายนะครับทุกคน ไป คาราโอเกะ เสถียรไทยคาราโอเกะ
เรียนไทยธรรมธิราช เรียนทำมือ
เราดันเข้ามาก่อนถ้ามีรถมาฝั่งนู้นเขาก็ต้องจอดให้เราก่อนนะครับเพราะว่าเราดันเข้ามาเต็มลำแล้วนะฮะ
เนาะบางทีก็เราให้เราหน่อย
คาราโอเกะ
เดี๋ยวเขาก็ตามมาตังไปให้เหรอ โอ้คือบริษัทสิวะ
เสถียรไทยคาราโอเกะ
เขียน ว่าจะให้พี่บอยมาดับนี่โอ้เนี่ย
อ้าวรถไถล่ะ
รถโอ้ยรถไถผมไม่ค่อยดันรถไถผมนะ
อ๋อรถอยู่บ้าน
ไม่ค่อยดันไม่มีใครขับ
พ่อครับ
โอ้ยแกขับดันได้แต่ของแกนั่นแหละ
ก็เห็นไป
แกไปรับจ้างนะผมให้แกมาขับแล้ววันนั้นน่ะวันที่รถพี่บอยเสียน่ะ โอ้ยไว้ทำบอย ไม่ รถมาต่อกันต่อกัน
อ๋อเห็นพ่อไปดันอยู่ในสวนนั่นแหละ
โอ้ยแกก็ได้ดันได้ของแกเองนั่นแหละ แกดันรับจ้างแกไม่ได้หรอก
ทางแคบนะครับ
มันต้องทำเวลาดิ
ทางแคบซิกแซก
รถมา แกละ รถมาก็ไม่บอกให้เขาเทตรงไหนนั่งบนรถหมด
เอา
นี่ครับรีสอร์ท
ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะทุกคนนี่ครับก็จะเข้าไปเทที่ ข้างในรีสอร์ทใหม่นะครับกำลัง อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ
กำลังใกล้แล้วเสร็จ
นี่
จากรถดินนี่แหละ ไม่เสร็จเพราะรถดินนี่แหละ โอ้โห ไอ้ยังไงให้โลกจำ
เทตรงไหน
นี่ไง
อ๋อ
ยังคิดอยู่ว่าจะสอดไปยังไงนี่ จะสอดเข้าไปเยอะเกินก็กลัวเพราะมันหงายหลังอยู่ตรงนั้นน่ะนะพี่
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะทุกคน
โอ้
ก็เป็นงานเทดิน ถม สร้างกำแพงนะครับ ถมแนวกำแพง
ได้ไหม แย่ไปได้ไหม
มันปีนข้างนี้
ไม่เอาสุดหรอ เอาพอมันได้ลงนี่แหละ
ได้อีกได้อีกก็เอามาแปะเลย
แล้วกำแพงเขาทำใหม่ดินี่ เอาไว้อยู่ใช่ไหม
<laughs>
เอาไว้อยู่กำแพงนี่
ที่ชันมากทุกคน เอาละ
เอาละบ่
พอแล้วแล้ว มันเอียงมันเอียง
ว่าจะที่หายที่หายนะ
<laughs> เที่ยวที่3นะครับเที่ยวที่3นะที่เทอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน5 โมงเย็นกว่าๆแล้วครับ ก็เห็นเสี่ยเฟสบอกว่า วันนี้พอแค่นี้นะทุกคนเพราะว่ากลับขึ้นไปก็ไม่ทัน เดี๋ยวแม่ครูเขาเลิกงานแล้วครับ เทแบบนิ่มๆนะฮะ ป้าเดี๋ยวผมก็จะ กลับบ้านเหมือนกัน
ไม่ดันนี่ไม่ได้ดีนะพรุ่งนี้เนี่ย ใช่ไหมพี่ ถ้าไม่มาดันนี่ไม่ได้ทีเลยนี่พรุ่งนี้นี่ดูท่าแล้ว
มันก็ต้องดันก่อนแล้วเพราะมันเต็มแล้วอะ
นั่นอะไรไงก็บอกไว้ว่าโอ้ย ขี้เกียจมาดันทีเนาะ
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะ แวะลงบ้านแล้วนะครับเพราะว่าเสี่ยเฟสบอกว่าเดี๋ยววันนี้เลิกงานแล้วนะครับมัน5 โมงเย็นกว่าๆแล้วฮะรถแมคโครเขาเลิกงานแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะแวะลงบ้านนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมช่างบอยนะครับและเสี่ยเฟสดัมซิ่งเดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ